เดี๋ยวไปใส่
กำลังจะทำขนมนะคะ
กูเป็นหมานี่มันกัดตัวกูนี่
สิบเท่าไหร่
โอ้ให้น้องทายให้เธอ
อีแหลงไม่ได้สิบเจ็ดนะ
พี่หญิง
ใครได้นะ
แล้วก็โอ้
อีอ่ะ
กูได้เท่าไรล่ะ ประมาณ
เอาใจเย็น
เกือบยี่สิบหรือไง ชา
ไม่เป็นแผนเถิด
<laughs>
เอาเบรกเหรอ
ทำไงวะ
หมุนถะหมุน
วายถึงกลางแล้วก็หมุน
ไป
เฮ้ยมันใช่มันใช่เลยอ่ะ
ใช่อะไรวะ
มันสวยมากเลย
เรียนกับคน
สวยมากค่ะ
เอาเบรกเหรอพี่เจน
เอาเวกกำลัง อ้าว
เอาเดี๋ยวเอาเขาแช่ไว้ก่อน
ไม่ ไม่ ไม่ออกนะคะ เขาแช่ไปก่อนนี่
แช่ไว้อะไรติงจะไปทำไมนั่น
เอาเห็นเอาเวกละไก่ซุกละเดี๋ยวไปก่อน สวยไหมคะ ฝีมือล้วนๆเลย สวยงาม
พี่น้องไม่อยากดูหรอก
ดูสิเด็กๆนั่งยิ้ม
โอ้
โอ้
เชียร์เขาทำอ่ะเขาทำสวย เอา
เขาก็ใช้อันนั้นนะล้างเอา
สุกยังวะ นี่นะแล้วก็ทำแบบนี้
ยังเลย
อันนั้นเคปนิ่ม
ยังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเธอดูเกาะนะ โอ้
ได้กินไหมเอ่ย
<laughs> ได้สิ นี่นะคะแล้วก็อย่างนี้ เอ๊บติด แล้วก็ยังไงวะ อย่างนี้นะคะ
มันมีแววซะเลยครับพี่น้อง
ก็อย่างนี้ โอ้โห เลิศ
สวยเป็น
สวย น่ากินไหมคะดูสิ
ไปลูกค้าได้นอกร้าน